เรากลับมาอีกรอบ เรากลับมาอีกรอบหนึ่งแล้ว กลับไปเกมมานี่ นี่ จากตอนแรกมันมี ไอตัวเล็ก กับไอ ไอตัวนั้นใช่ไหม ก็จะเป็นโหมดนี้เนี่ยเนี่ยโหมดวิ่ง โหมดไอตัวนั้นวิ่งมาเอาเลย ไม่กลัวเว้ย โอ้ย เราจะทำอะไรก็ได้แบบชิวๆ ไม่ต้องกลัว ง่ายๆ มันง่ายๆง่ายแบบชิวๆนี่โดยการ เดินออกไปเลย แล้วไฟฉาย นี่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  นี่เก็บของเก็บของไหนวะของไหนอะ เราจะเล่นแบบเรียบง่ายกันนะครับ part นี้เราจะเล่นแบบเรียบง่ายเรียบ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 ง่ายมาก กุญแจ อ๋อ ไป ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ผีมันอยู่ไหนแล้วก็เดินไปปุ๊บปิดประตูแล้วนี่ผ่านโอเคเก็บ พอเก็บเสร็จแล้วจอก็บักเลยครับผม ซึ่งตอนนี้ผมเก็บมาได้หลายห้องแหละเอ้ยไอ้ไอ้แก้วนะไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บคุณ ผมไม่เก็บ กันเถอะ เดินอย่างเดียวครับเยอะ ขี้เกียจอ่ะ เอ้ย คุณ มันไม่มีอะไรเลย อ้าวคุณย้อนไปดูได้เลยนะ ทุก อี พี ไอ้ตู้พวกเนี้ยเนี่ยไอ้ตู้เนี้ย ไม่มีอะไรเลยไม่เคยมีอะไรเลย ให้ใส่อะอย่างเดียว มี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  น้อยตู้มากที่มันมี โคตรเปลืองแบตไฟฉายด้วยว่ะ อันนี้พูดจริงนะเปลืองมาก ไปดูในคลิปอื่นแล้ว ดู เขาเล่นใน คุณเลย มาแล้ว แต่ว่าก็ยังเล่นไม่เป็น เพราะว่าเราโง่เกิน เราค่อนข้างที่จะโง่ ไอ้ตาเนี่ย มันจะยืน โอ้ย แหม ขาวสวยขาสวยนะเราอ่ะ ดูดิ อุ้ย อีกเรียกปัญหาพีเดเตอร์ โอ้ย ไปดิเออ ต้องหมุนดูดูต้องหมุนดูดิ มันโปร ทะลุกำแพงอีก ทะลุกำแพงไม่ใช่ทางนี้ เป็นบ้าอะไร บ้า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  ว้า แม่ ดูดิมันล่องหนน่ะ มันกลับมาเหรอ กลับมาเหรอ กลับมาทำแป๊ะอะไร ไป ไปแล้วรีบไปให้ไวเลยนะ มันดักปะ บ้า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  โตเดินเดิม ดูดิมันล่องหนนะน่ะ ตัวอะไรวะที่มันล่องหนน่ะ อ๋อ มันปรุงยาล่องหน Minecraft This is Minecraft ใครมันบ้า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 วะ ไม่ บ่เดมาเดเด้งเด้ง ดูดิ ไปที่อื่นบ้างเถอะ ไปทางไหนแล้ว วะ เฮ้ย เล่นมาหลายรอบเลยนะไม่เคยผ่านเลย ขอสักรอบหนึ่งก็ยังดี กวนเหรอ โคตรกวนเลย ไปแล้วแหละ ไอ้ แค่เสียงฝีเท้าอะ แต่ไม่เห็นตัว คุณ โคตรกลัวน่ะ กลัวจัดจัด นี้น่าจะเป็น ทางลงไปชั้นชั้น ชั้นต่อไปนะชั้นล่าง ไปแล้ว อยู่นี่นานเอ้ยอยู่ตรงนี้นานเดี๋ยวเป็นบ้าเออ แล้วเรากลับมาห้องดึก จำได้ว่ามันอยู่ตรงไหนเราจะไม่ไปตรงนั้น แต่เราจะไปทางนี้แทน เดินเดินแล้วก็เดิน เออฝั่งนู้นมันมีตู้ด้วยนี่เรายังไม่สำรวจเลย ไม่เป็นไรเราเลือกทางที่ปลอดภัยที่สุดก่อน อะไรอะมีปืนไหมอะ ขอสักกระบอกหนึ่งติดตัวเรื่องดี ขอหน่อยคุณ มันไม่มีปืน ไอแอมกันกัน กันขี่ เฮ้ยกัน กันเว้ยคุณ ไอแอมกันกันกัน กัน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 แก่ง อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะ เอ้ยคือแบบ เดินตรงนี้ หายตัวไปนู้นอุ้ย ฮ่า มีปืนแต่ไม่มีลูกกระสุน ไอ้ใจทำไงอ่ะฟาดหน้ามันหรอ ใส่หน้านี่มันเนี่ยแก้ว โอ้ยนาฬิกาอะไรวะเนี่ย พูดเยอะเลย ถังแก๊สเอาฟาดหน้ามันได้ป่ะเอ้ย มันใส่หน้ามัน ปิดประตูปิดประตู อะไรอะขี้เหรอ ขี้บ้านไหน โตเออ ภาคนี้เราจะไม่เจอผีเลย แต่เห็นรูปร่าง เฮ้ยอะไรวะอ๋อไม่มีอะไร เฮ้ย อะไรอะ เสียง อะไรอ่ะ เฮ้ยบ้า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 มันมา เดินไปดิเดินไปดิ เดินไปดิเฮ้ย เฮ้ย ไปทำไมวะ ไปเถอะ ลงไปแล้วแหละ มันไม่อยู่นี่นานหรอก แล้วเรามาอยู่ไหนเนี่ย อ้าวงงสวยแล้วหลงทาง อย่าพูดอย่ามาอ้า แม่ไม่มา มันมา มันมา มันมาอ้า อ้า หัวใจจะวาย แม่ หลัง ใจเสียงดังด้วยดิ คนแถวบ้านมาด่า ก็ได้ไว้เว้อเออเออ เออ แต่ว่ามีปืนเปล่านี่อะไรอ่ะ ว้าว อะไรไม่รู้นะ อุ๊ยเจอแท่งเหล็ก ดีเลย แต่ว่าเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย จะ ไปจับทำไมอะ อย่ามาเลยอย่ามาเลย เดินตัวไม่ตัวไม่เตี้ยไม่เตี้ย มาจากใคร มันมาแล้วเราก็จะไปทาง ไปทางนู้นเราไปทางนี้ เอาไงอะ ว่าค่อยต่อยผีหน้าไหม หนึ่ง เดี๋ยวย้อนก่อน ย้อน มันไม่มาเราก็เดินออก มันไม่มา ไอ้ยอย่าไปอย่าอย่า พอเว้ยตกใจหัวใจจะวายหลายรอบแล้ว